โอเค สัญญาณมาแล้วนะครับเดี๋ยวลองเช็คสัญญาณเสียงนิดนึงนะครับถ้าเสียงเกิดไม่ชัดยังไงก็คอมเมนต์มาแจ้งให้ทราบละกัน เอาละครับวันนี้ก็อาจจะแปลกนิดนึงนะครับ ทุกทีจะคุยกันเรื่องโปรโมชั่นรถรอบนี้จะมาแนะนำเรื่องการขับขี่ดีกว่ารถ scooter ครับซึ่งหลายคนที่ ติดตามเรื่องข้อมูลของ LAMBRETTA เนี่ยกำลังหาข้อมูลก่อนตัดสินใจซื้อนะครับก็ LAMBRETTA เนี่ยจริงๆก็เป็นรถ scooter ที่เหมาะสำหรับนะครับทุกเพศทุกวัยนะครับผู้หญิงก็ขี่ได้นะครับนี้ก็ นางแบบวันนี้เป็นพี่เบียร์นะครับที่เป็นพนักงานขายนะครับของร้านโมโตพระราม5นะครับก็เลยจะมาแนะนำพี่เบียร์นะครับแต่ก่อนที่จะขี่เนี่ยอันนี้เดี๋ยวจะมีอะไรให้พี่เบียร์เล่นซึ่งผมไม่ได้เตรียมกับพี่เบียร์ไว้ก่อนครับว่าเราจะมาทำอะไรบ้างเดี๋ยวพี่เบียร์เอาขาตั้งลงก่อนนะครับ คันนี้คือตัว V200 นะครับนี้อยากให้ทุกคนทำความเข้าใจกับมอไซค์ scooter นะครับว่ามอไซค์ scooter เนี่ย มันพื้นฐานก็คือเหมือนรถ2ล้อนี่แหละนะครับการทรงตัวก็คืออยู่ที่ล้อหน้าและล้อหลังนะครับ แต่ทีนี้เวลาเข็นรถอ่ะเดี๋ยวอยากให้พี่เบียร์สาธิตเวลาพี่เบียร์เข็นรถถอยหลังให้ดูหน่อยครับ ครับ อยากให้ดูนะครับพี่เบียร์ก็อันเนี้ยเวลาเข็นรถถอยหลังก็จะรู้สึกเบาๆนะครับเข็นเดินหน้าพี่เบียร์เข็นเดินหน้าก่อน ครับ เข็นเดินหน้านะครับเวลาพี่เบียร์เข็นเดินหน้าเข็นรถเดินหน้าเบาไหมครับ
เบาค่ะ
เบารู้สึกเบาทีนี้ผมจะให้พี่เบียร์เล่นอย่างนี้ครับพี่เบียร์ลองใช้มือเดียวประคองรถไว้ให้รถตั้งตรง มือเดียวนะครับมือเดียว มือเดียวจับน้อย ใช้นิ้วให้น้อยที่สุด ใช้นิ้วให้น้อยที่สุดลองใช้2นิ้วจับรถแล้วประคองให้มันอยู่ โอเคนะครับ เต็มที่ได้มากที่สุดกี่นิ้วพี่เบียร์
โป้งกับนิ้วชี้
นิ้วโป้งนิ้วชี้ไหมแล้วถ้าผมจะให้พี่เบียร์ใช้แค่นิ้วเดียวอะ ทำได้ไหม นิ้วเดียวเลย โอเคครับสร้างความยากพี่เบียร์บอกไม่ได้นะ
ไม่น่าได้
ทีนี้ผมอยากให้พี่เบียร์จับอย่างนี้ครับรถ นะครับ motorcycle ทุกคันเนี่ยเขาจะมีน้ำหนัก balance ของเขานะครับ อยากให้พี่เบียร์ค่อยๆจับโดยที่จับแค่ตรงนี้ ครับจับตรงนี้นะครับจับให้รู้สึกมั่นคงที่สุด นะครับจับให้มั่นคงที่สุด อันนี้คือมั่นคงที่สุดของพี่เบียร์นะครับแล้วก็รถเนี่ยคือตั้งตรงนะครับ ให้เห็นนะครับว่ารถตั้งตรงนะครับไม่ได้มีขาตั้ง ด้านข้างเลยนะครับ อันนี้คือตำแหน่งที่พี่เบียร์รู้สึกว่ามันเบาที่สุดทีนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตให้พี่เบียร์ดูก่อนนะครับ ผมจะจับ แค่นี้พี่เบียร์ปล่อยมือเลยครับ ปล่อยมือเลยโอเค นะครับอันนี้คือให้เห็นว่า น้ำหนักนะครับไม่มีใครช่วยด้านหลังนะครับให้เห็นก่อน นี่คือ balance ของตัวรถคือเวลาขี่ motorcycle ครับอยากให้รู้สึกว่ารถมันเบาโดยภาระน้ำหนักทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ล้อหน้าเนี่ยพี่เบียร์ปล่อยได้เลยเนี่ยผมคือจับโดยที่ เนี่ยหรือว่าย้ายตำแหน่งนะครับย้ายตำแหน่ง จับปล่อยได้เลยพี่เบียร์ยืนไกลๆได้เลยครับ ไม่ต้องห่วงครับล้มไม่ต้องหารเดี๋ยวผมออกค่าซ่อมเองนะครับ อันนี้คือสาธิตให้เห็นนะว่ารถ scooter เนี่ยมันเบาค่อนข้างเบามากนะครับอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าให้พี่เบียร์ลองนิ้วเดียวนะครับสามารถประคองรถได้ ซึ่ง เดี๋ยวอาจจะขออนุญาตนะครับ มุมกล้องอาจจะลำบากนิดนึงนะครับเพราะตอนนี้ผมอีกมือนึงก็ถือโทรศัพท์นะครับ มือหนึ่งก็จับรถไว้อยู่นะครับ อันนี้คือให้เห็นนะครับว่าวิธีการจับรถนะครับ อาจจะแปลกๆครับไลฟ์นี้เข้ามาแล้วไม่ได้แนะนำเรื่องขายรถนะครับเราจะสอนวิธีเข็นรถกันนี่แหละนะครับตำแหน่งรถที่ได้ balance เนี่ยคือรถที่ตำแหน่งอยู่ตั้งตรงนะครับเราจะรู้สึกเบาตอนนี้จับมือเดียวก็ได้นะครับแต่นี้ผมต้องขออนุญาตพี่เบียร์ถือกล้องผมหน่อยละกันนะครับ โอเคทีนี้จะสาธิตนะครับ วิธีการใช้แค่นิ้วเดียวยันรถนะครับคือนะครับมือซ้ายนะครับใช้นิ้วเดียวอยู่มือขวาก็ทั้งมือนะครับเปล่านะครับ วิธีการคือเนี่ยครับ ให้เห็นว่าพอรถที่มันได้ balance นะครับ ตอนนี้ใช้นิ้วเดียวแค่แตะรถเบาๆนะครับรถก็ตั้งได้อยู่นะครับ จะใช้นิ้วไหนก็ได้มือซ้ายก็ได้มือขวาก็ได้นะครับ ครับหลายคนอาจจะ นึกว่าเป็นมุกพูดเล่นนะครับซึ่งอันนี้ก็เห็นว่าถ่ายรอบๆนะครับว่าไม่ได้เอาตัวไปค้ำเนี่ยรอบผมคือไม่มีใครนะครับอันนี้ก็คือการหา balance ของตัวรถใครที่ขี่มอไซค์นะครับหรือเวลาเข็นมอไซค์ครับด้วย Lambretta คันนี้น้ำหนักอยู่ประมาณ100ประมาณ130โลนะครับแต่ว่าด้วยตำแหน่งของเครื่องยนต์เนี่ยเขาจะอยู่ข้างล่างทำให้เวลาเข็นเรายังจะรู้สึกเบาหน่อยนะครับซึ่งหลักการนี้จะเหมือนกับมอไซค์บิ๊กไบค์ด้วยนะครับมอไซค์คันละ200กิโลเนี่ยเราก็ถ้าเกิดเราสามารถหา balance ของตัวรถได้นะครับเราใช้แค่แบบนิ้วเดียวเนี่ยประคองเนี่ยรถเขาก็สามารถตั้งได้โดยตรงตั้งนะครับอยู่บนน้ำหนักเนี่ยมันจะถ่ายลงไปที่ล้อหน้าแล้วล้อหลังนะครับอันนี้คือวิธีการหา balance แต่ทีนี้ความสนุกนะครับไม่ได้ว่าผมจะมาทำให้ดู แต่พี่เบียร์ครับขอ มือถือมาครับแต่ผมจะให้พี่เบียร์ลองทำ นะครับลองทำเดี๋ยวโดยจะมีการแนะนำนะครับตาม step ซึ่งอันนี้จะเป็นหลักสูตรเดียวกับเวลาที่สอนลูกค้าขี่บิ๊กไบค์นะครับก็คือให้เริ่มจากพี่เบียร์ใช้ทั้งมือก่อนครับใช้มือขวาทั้งมือนะครับแตะไปที่ตัวรถ นะครับแตะไปที่ตัวรถจนรู้สึกว่าน้ำหนักนะครับถ้าเกิดรถแกว่ง นะครับเวลารถโยกน้ำหนักมันจะถ่ายเทเราจะรู้สึกถึงความแกว่งของน้ำหนักรถนะครับ ให้รู้สึกว่ารถมันค่อยๆนิ่งแล้วจากฝ่ามือนะครับ5นิ้วพี่เบียร์เริ่มอาจจะเหลือ3นิ้วนะครับค่อยๆถอดนิ้วออกมาเหลือ3นิ้วนะครับถ้ารู้สึกว่าหนักอยู่ก็อย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งขยับนะครับ ถ้ารู้สึกเบาแล้วเราค่อยๆนะครับค่อยถอดแต่หลักๆคืออยากให้หาตำแหน่งที่มันอยู่ตรงกลางที่สุดครับอยู่ตรงกลางที่สุดมันจะรู้สึกว่าเบา ครับถ้าเริ่มรู้สึกเบาแล้วนะครับก็ รู้สึกเบาแล้วค่อยๆถอนนิ้วออก จนมั่นใจก็จะเหลือเนี่ยนี่เหลือ2นิ้วนะครับอันนี้คือให้เห็นนะครับ วันนี้อาจจะเป็นไลฟ์ที่แปลกนิดนึงนะครับโดยที่เอา พี่เบียร์เนี่ยซึ่งเป็นสุภาพสตรีมาทรมานนะครับกับรถ Lambretta แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นคืออยากให้เห็นว่า วิธีการขี่รถเนี่ยมันจะมีเทคนิคอยู่นะครับอันนี้ก็เป็น trick ในการเข็นรถนะครับให้รู้สึกเบาถ้าพี่เบียร์มั่นใจพี่เบียร์ลองนิ้วเดียวเหมือนผมได้ไหม นิ้วเดียวเบาๆครับอย่าเกร็ง อย่าเกร็งนะพี่เบียร์ลองปล่อยนิ้วเลยครับ นะครับ พี่เบียร์ลองปล่อยนิ้วนะครับนี้ ต้องให้รู้สึกว่ามันเบาแล้วก็เราสามารถเล่นกับน้ำหนักตัวรถได้ นั่นแหละครับโอเค อันนี้แค่น้ำจิ้มโอเคเอาคร่าวๆนี้ก่อนนะครับซึ่ง ทริคนี้มันจะช่วยไงคือช่วยเวลาเราเข็นรถทีนี้แหละน้ำหนักของตัวรถเนี่ยเราจะไม่ได้เป็นคนที่แบกรับน้ำหนักนะครับเวลาเข็นรถเราต้องรู้สึกว่าเบาก่อนแล้วค่อยเข็นนะอันนี้คือแค่ตัวอย่างของวันนี้นะครับในการเข็นรถการรับน้ำหนักนะพี่เบียร์ทริคเดียวกันพี่เบียร์ลองจับทีนี้ลองจับปลายแฮนด์รถครับ ลองจับปลายแฮนด์เนี่ยทีนี้ก่อนหน้านี้ถ้าใครดูตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ จะเห็นว่าตอนที่พี่เบียร์กำที่ปลายแฮนด์เนี่ยเขาจะกำด้วยนิ้วที่แต่กำท่าไหนพี่เบียร์ลองทำให้ดูอีกรอบเนี่ยพี่เบียร์จะกำท่านี้นะครับพอรู้สึกว่าเวลาจับรถแล้วมันเรามั่นใจกว่า มันมั่นคงกว่าแต่ตอนนี้ถ้าให้พี่เบียร์บอกใช้2นิ้วพี่เบียร์จับรถแบบยังไงครับแบบเมื่อกี้ เนี่ยจับแบบ2นิ้วแบบเบากว่านี้อีกพี่ยังได้นั่นแหละ นะครับให้เห็นนะครับว่าใช้มือเดียวนะครับในการจับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง trick นะครับที่อยากให้ลองเล่นดูใครมีมอไซค์ที่บ้านลองทำดูได้นะครับทำได้ทุกคนนะครับลองฝึกดูนะครับผม โอเค อันนี้เริ่มต้นจากการเข็นรถแล้วเห็น balance แล้วต่อไปนะครับเดี๋ยวจะให้พี่เบียร์ขี่นะครับโดยที่เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ขี่นำนะครับแล้วให้พี่เบียร์ขี่ตาม ทีนี้มาดูกันว่ารถนะครับ Lambretta ที่เป็น scooter เนี่ย เวลาขี่นะครับ เวลาขี่แล้วสุภาพสตรีก็ขี่ได้นะครับเป็นรถที่ขี่ง่าย แต่วันนี้เนี่ยผมมีตั้งนะครับตั้งกรวยเอาไว้ สำหรับให้ทดลองขับขี่นะครับ แต่ไม่ได้ตั้งกรวยแบบเล่นๆนะครับแค่แบบให้ขี่ธรรมดาเนี่ยมันจะง่ายเกินไปนะครับ นี่ก็ขี่แบบสลาล่อมนะครับ อันนี้คือขี่แบบให้ เดี๋ยวให้พี่เบียร์จำลายให้ได้ก่อนนะครับจำให้ได้ว่าเวลาขี่ต้องมาทางไหนนะครับ ต้องมาทางไหนบ้างนะครับโอเค นี่คือเอาสุภาพสตรีมา ตากแดดนะครับขี่ motorcycle นะครับก็เชื่อว่าหลายคน นะครับหลายคนน่า จะมีลูกค้าผู้หญิงดูอยู่นะครับอันนี้ก็เห็นซึ่งพี่เบียร์เองก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้ motorcycle ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับก็จะใช้รถครับใช้ motorcycle เล็ก scooter เนี่ยขี่ นะครับอันนี้คือให้เห็นว่า รถ scooter จริงๆเนี่ยมันก็มีเทคนิคในการขับขี่นะครับ ครับผม ครับ โดยขี่แบบนี้ก็เป็นมาตรฐานทั่วไปนะครับขี่แบบสลาลอมนะครับ วนกลวยครับ ซึ่งข้อดีในการขี่แบบนี้คือทุกคนถ้าได้มาลองขี่ก็จะรู้สึกว่า control รถได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้เลยไม่แน่ใจหลายท่านนะครับอยากให้หลายท่านสังเกตงี้ครับ ตอนนี้ที่ผมขี่ นะครับ โดยที่ใช้แค่มือข้างเดียวนะครับในการจับแฮนด์ นะครับ ซึ่งหลายคนก็จะบอกว่ามันดูอันตรายนะครับ กลัวว่าเดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการขี่ motorcycle เนี่ยมันคือพื้นฐานคือการ balance นะครับคือเรานั่งค่อมอยู่บน motorcycle นะครับแล้วเราก็มีหน้าที่คือมือเนี่ยมีหน้าที่แค่เปิดปิดคันเร่งนะครับ แต่สิ่งที่จะแนะนำนะครับตอนนี้พี่เบียร์น่าจะเริ่มจำลายในการขับขี่ได้แล้วนะครับแต่สิ่งที่ผมจะมาแนะนำเพิ่มนะครับสำหรับพี่เบียร์ โอเคก็จะเป็นเนื้อหาเดียวกับที่ทางร้านโมโตพระราม 5นะครับสอนขับขี่นะครับจะขับขี่ทุกต้นเดือนแต่ว่าของเดือนนี้เนี่ยอาจจะเลื่อนไปก่อนเดี๋ยวพี่เบียร์ตรงนี้เลยพี่เบียร์ตรงนี้เลยนะครับโอเค ทีนี้ กติกาในการขี่นะครับ พี่เบียร์ มือเวลาพี่เบียร์จับแฮนด์นะครับ จับแบบนี้นะครับมือคือเราจะไม่เอานิ้วเกี่ยวเบรกครับเราจะเกี่ยวตอนต่อเมื่อเวลาที่เรา จะต้องเบรกแต่เพิ่งเมื่อกี้ขี่พี่เบียร์ได้เบรกด้วยป่ะ
ก็มีบ้าง
มีบ้างนะครับ
ช่วงโค้ง
จังหวะที่เร็วๆรู้สึกว่ามีบ้างนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะให้พี่เบียร์ลองขี่วนดูให้ผมดูสักขอ3รอบ นะครับเดี๋ยวไปเลยครับ อันนี้ก็คือจะให้เห็นนะครับว่า เวลาที่ต่อให้เป็นรถ scooter ที่ดูว่ามันมีแค่คันเร่งเบรกหน้าเบรกหลังไม่มีเกียร์ไม่มีคลัตช์นะครับ การท่านั่งนะครับขี่ยังไงให้รู้สึกว่า รถ scooter ขี่ได้จริงๆเขามี trick ที่ขี่ได้สนุกนะครับ อันนี้จะแนะนำอีกทีอันนี้เดี๋ยวจะแนะนำพี่เบียร์ให้ทุกคนได้เรียนรู้ไปด้วยกันกับไลฟ์นี้นะครับว่า เวลาที่ทางทีมงานนะครับของทางร้านเนี่ยสอนขับขี่ลูกค้าจริงๆ motorcycle นะครับไม่ว่าจะเป็น scooter หรือเป็น motorcycle มีเกียร์มีคลัตช์เนี่ยมาเรียนเนี่ยเนื้อหาจะคล้ายๆกันนะครับมันจะมีความยากในเลเวลหนึ่งที่หลายคนเนี่ยจะไม่รู้นะครับเพราะว่าเวลาขี่ motorcycle แล้วก็ขี่ด้วยอาศัยประสบการณ์กับเคยชินกับการที่ขี่รถนะครับ โอเคให้พี่เบียร์วนดูนะครับ นี่ก็ย้ำอีกทีครับพี่เบียร์นี่เป็นเจ้าหน้าที่ของทางร้านนะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายนะครับใครที่ออกรถจากร้านโมโตพระราม5น่าจะต้องผ่านพี่เบียร์ทุกคนนี้แหละ ทีนี้เราจะมาแนะนำพี่เบียร์กันนะครับว่าเวลาขับขี่โอเค ให้เห็นนะครับว่านี่เวลาที่ผู้หญิงขับขี่เป็นยังไงนะครับซึ่งขี่แบบนี้เขาก็ขี่ได้อยู่แล้วว่าพี่เบียร์เองก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้ motorcycle ทุกวันนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะมีวิธีการแนะนำให้พี่เบียร์ขี่ให้เร็วขึ้นนะครับก็เดี๋ยวดูไปด้วยกันละกันว่าคำแนะนำนะครับ ของผมจะสามารถทำให้พี่เบียร์ขี่ได้หรือเปล่านะครับโอเค พอพี่เบียร์ตอนนี้เสร็จนะครับโอเคทีนี้ อยากให้พี่เบียร์เวลาขี่นะครับ เมื่อกี้พี่เบียร์แขนไหนพี่เบียร์ลองกำเดี๋ยวนะพี่เบียร์ขยับหน่อยเดี๋ยวผมขอเอาขาตั้งขึ้นก่อนนะครับ ขึ้นขาตั้งคู่เลยพี่เบียร์ ขึ้นขาตั้งคู่ โอเค ครับโอเคแล้วก็ พี่เบียร์ลองนั่งขึ้นไปบนรถครับ เดี๋ยวมุมนี้ดีกว่านะครับโอเคเวลาพี่เบียร์ เวลาสังเกตนะครับเวลาที่จับแฮนด์นะครับ อยากให้แขนพี่เบียร์ relax มากกว่านี้นะครับพี่เบียร์ลองหักแฮนด์ไปทางขวาสุด หักแฮนด์ไปทางขวาสุดแล้วต้องบิดคันเร่งให้หมด บิดคันเร่งเนี่ยพี่เบียร์จะรู้สึกว่าแขนมันติดนะครับซึ่งเวลาถ้าจับแบบนี้มันจะเป็นท่าจับแบบกำค้อนเวลาที่เราจับแฮนด์มอไซค์หลายคนน่าจะเคยได้ยินนะครับว่าวิธีการจับแบบ V grip นะครับก็คือการจับโดยใช้แค่นิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะครับเป็นจุดสัมผัสกับปลอกแฮนด์นะครับแล้วก็เวลาบิดคันเร่งบิดที่ข้อมือนะครับบิดที่ข้อมือ พี่เบียร์ลองจับใหม่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราจับแบบกำค้อนอันนี้คือจับแบบกำค้อนที่พี่เบียร์ถนัดเวลาบิดคันเร่งให้สุดต่อให้แฮนด์ตรงพี่เบียร์ลองบิดคันเร่งให้หมดปลอกเลยครับ บิดหมดปลอกเนี่ยโอเคอันนี้คือพี่เบียร์ก็พยายามใช้ข้อมืออยู่อยากให้ลองนี้ครับพี่เบียร์ลอง ตำแหน่งกำแฮนด์แบบนี้นะครับข้อศอกให้งอตัวโน้มมา ข้างหน้านิดหนึ่ง ข้อศอกให้งอนะครับแล้วพี่เบียร์ลองบิดแฮนด์ใหม่ครับบิดคันเร่งให้หมด คราวนี้มันจะเหมือนกับใช้แค่ข้อมืออยากให้ขยับห่างวางนี้พี่เบียร์ ให้ข้อศอกงอๆเลยครับงอๆแล้วห้อยๆทิ้งข้อศอกมาแล้วเวลาบิดคันเร่งทั้งหมด นะครับเนี่ยมันจะบิดได้พอดีต่อให้พี่เบียร์หักแฮนด์ไปด้านขวา ครับหักแฮนด์ไปด้านขวาสุดอีกรอบโอเค นะเวลาบิดคันเร่งนะครับให้กางศอกออก ครับขยับศอกออกมาแล้วก็ให้บิดคันเร่งให้สุด บิดแล้วปล่อยบิดแล้วปล่อยดูครับ เนี่ยครับคือให้ใช้แค่ข้อมืออันนี้คือท่านั่งครับเวลาขี่ก็ใช้แบบนี้เหมือนกันนะครับทั้งแขนซ้ายทั้งซ้ายและขวาเหมือนกันนะครับ ทีนี้มันจะเป็นช่วงท่อนแขนคือสังเกตง่ายๆว่าช่วงท่อนแขนเนี่ยมันจะกลายเป็น มันต้องเป็นครึ่งวงกลมนะครับ มันต้องเป็นครึ่งวงกลม มันจะไม่ได้เป็นแบบว่าสี่เหลี่ยมถ้าปกติอ่ะพี่เบียร์จับแฮนด์ ตามปกติที่ถนัดเลยครับ เวลาจับถนัดใช่ไหมไหล่จะตั้งนะครับ ตรงนี้มันจะกลายเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับตำแหน่งองศาของแฮนด์แล้วก็ช่วงไหล่ของเรานั้นต้องทำกลางศอกออกมานะครับเพื่อให้ รับนะครับ เพื่อให้รับกับเวลาที่เราต้องหักแฮนด์ไปทางซ้ายครับหักแฮนด์ไปทางซ้ายดูพี่เบียร์นะครับทางซ้ายทางขวานั่นแหละครับพอข้อศอกเรากลางเนี่ย เราสามารถบิดแฮนด์ซ้ายขวาได้ถนัดมากขึ้น นะครับแล้วก็อีกอันนึงคือ เวลาที่จะใช้เบรกเนี่ยอยากให้ใช้แค่2นิ้วเกี่ยว นะครับ ยื่น2นิ้วมาเกี่ยว กดเบรกหน้าเบรกหลังเนี่ยอันนี้คือท่าขี่ที่ safe นะครับแล้วมันสามารถใช้งานได้จริงๆนะครับโอเคทีนี้ตอนมา พอมาเรื่องแขนแล้วหลายคนก็จะบอกว่าทำไมต้องนั่งแบบนี้นะครับหลายคนที่เวลาขี่ motorcycle แล้วแขนตั้งเนี่ยโดยที่ลองทำท่าปกติครับเพราะว่าภาระนะครับเวลาที่เราทำเหยียดแขนตึงนะครับกล้ามเนื้อช่วงแขนเนี่ยจะมีหน้าที่คือซับแรงเวลาที่เราขี่ motorcycle โดนลงหลุมนะครับซึ่งหน้าที่จริงๆเนี่ยการซับแรงเนี่ยมันจะเป็นหน้าที่ของ โช้คอัพหน้านะครับคือ หน้าที่ของช่วงล่างที่จะรับภาระแรงแต่ถ้าเกิดเราเกร็งแขนไปด้วยหลายคนเวลาขี่ motorcycle อ่ะเจอลูกระนาดหรือเจอ bumper จะชอบเกร็งแขนต้านเอาไว้นะครับซึ่งในหลักการจริงๆเนี่ยเวลาขี่ให้ relax ไว้แล้วให้เป็นหน้าที่ของช่วง โช้คหน้าซับแรงแขนเนี่ยปล่อยหย่อนๆไว้เลยเวลาเจอเนินเจอ bump ไม่ต้องเอาแขนเหยียดตึงแต่ว่าให้ ศอกเนี่ยงอๆนะครับเพื่อซับแรงนะครับทีนี้อันนี้คือได้จับท่านั่งไปแล้วแต่เดี๋ยวพอขี่จริงๆทุกคนจะกลับมาขี่ท่าปกตินะครับทีนี้ผมเลยจะมาเน้นอีกจุดหนึ่งคือตำแหน่งของวางเท้านะครับ ตำแหน่งวางเท้าอยากให้ชิดติดกับด้านหลัง ตรงนี้ครับทั้งสองข้างนะครับเพราะว่ามันเป็นจุดศูนย์กลาง center ที่สุดของตัวรถ นะครับ น้ำหนักเวลากดแล้วก็น้ำหนักก้นเวลานั่งเบาะอยากให้รู้สึกว่านั่งเต็มก้นที่สุด ครับนั่งถอยพี่เบียร์ลองขยับถอยหลังไปอีกโอเค นั่งตัวข้างบน relax นะครับแขนงอแล้วก็เวลาขี่ อันนี้ เราบีฟคร่าวๆ นะครับเวลาท่านั่งแล้วเดี๋ยวพอตอนพี่เบียร์ขี่ผมจะ บอกอีกทีว่าให้พี่เบียร์ขยับถอยหรือว่าขยับเท้านะครับโดยรอบนี้เวลาขี่นะครับอยากให้ขี่วนเป็นสี่เหลี่ยมก่อนยังไม่ต้องวนเข้าสลาลอม นะครับเดี๋ยวลองขี่ดูครับ ครับซึ่งการที่จะเล่นนะครับเล่นความยากการเล่นต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะนะครับเดี๋ยวเดินออกมาไกลๆนะครับเดี๋ยวผมจะหลอกให้พี่เบียร์ลองขี่มือเดียวให้ได้นะครับ <laughs> ได้ยินหรือเปล่าไม่รู้นะ ลองดูพี่เบียร์วนเป็นสี่เหลี่ยมไปก่อนนะครับวนเป็นสี่เหลี่ยมไปก่อนนะครับ นี่ก็ให้เห็นนะครับว่ารถมอไซค์เนี่ยแต่แขนนี้ยากแล้วพี่เบียร์คือ relax แขนมากขึ้นนะครับพอช่วงแรกที่ขี่จะเห็นว่าแขนน่ะตึงนะครับ อยากให้วนเป็นสี่เหลี่ยม ซึ่งทุกครั้งเวลามาทดสอบขับขี่ครับก็อยากให้ขี่วนแบบนี้แหละ ครับขี่วนเป็นสี่เหลี่ยมสัก 3-4 รอบนะครับวนไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่าร่างกายของเราครับจากรถมอไซค์ที่เราไม่เคยขับขี่แต่พอมาได้ทดลองขี่กับรถทดสอบเนี่ยเราจะไม่รู้หรอกว่า feeling ในการตอบสนองคันเร่งเป็นยังไง feeling ของเบรกเป็นยังไงนะครับ ขี่วนสัก 3-4 รอบเราจะเริ่มจับความรู้สึกได้และหลังจากนั้นเราค่อยเพิ่มความเร็วนะครับบิดคันเร่งให้หนักขึ้นนะครับเพื่อทดสอบความเร็วทดสอบประสิทธิภาพของเบรกนะครับ ท่านี้เริ่มพี่เบียร์เริ่มจะจับ trick ได้ครับถ้านั่งเริ่มจะนั่งขี่ได้สบายขึ้นนะครับ โอเค นี้ เดี๋ยวให้พี่เบียร์จอดก่อนนะครับโอเค รอบนี้โอเคละ ทีนี้เดี๋ยวพี่เบียร์ลองขี่วนไปหลายรอบนะครับเริ่มปล่อยมือซ้ายใช้มือขวาข้างเดียว ในการขี่ นะ ลองดูก่อนเอาที่มั่นใจแล้วเราค่อยปล่อยมือเอาเฉพาะแค่ทางตรงก่อนนะครับโอเคให้ลองดูนะครับ ครับใครที่มาดูไลฟ์สดนี้จะรู้สึกแปลกๆนิดนึงนะครับวันนี้เราจะมาแนะนำ อันนี้คือเป็นเนื้อหาที่เราสอนลูกค้าเวลาขับขี่โอสบายแล้วครับผม ขี่มือเดียวนะครับอาจจะดูอันตรายนะครับอาจจะดูอันตรายแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันคือพื้นฐานในการขับขี่ motorcycle ที่อยากให้ทุกคนรู้ว่าแขนนะครับมือเราไม่ได้ใช้แขนในการ control ตัวรถนะครับ ใช้แค่คันเร่งนะครับ บิด ครับบิดแล้วผ่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นรถทดสอบครับโปรของเดือนหน้าโปรโมชั่นของ LAMBRETTA ตอนนี้นะครับยังคงเป็นเรื่องฟรีประกันทะเบียนประกันรถหายทะเบียนพรบนะครับ ยังไม่มีโปรโมชั่นของแถมอะไรนะครับซึ่งโปรนี้จะยืดต่อไปถึงกันยานะครับเพราะนั้นใครที่ออกรถไปแล้วก็จะได้ไม่รู้สึกทำร้ายน้ำใจนะครับเพิ่งซื้อรถไปเดี๋ยวจะมีโปรอะไรมาอีกครับตอนนี้ยังเป็นโปรโมชั่น standard อยู่นะครับก็จะมีเป็น rate ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ คันนี้ก็คือ LAMBRETTA V200 ครับเป็นรถ test ของทางศูนย์พระราม 5 นะครับใครที่อยากเข้ามาทดสอบนะครับก็เข้ามาได้ทุกวันนะครับแต่ย้ำไว้นิดนึงเสาร์นี้จะมีกิจกรรมนะครับเพราะนั้นรถ test อาจจะไม่อยู่ที่หน้าร้านนะครับจะกลับมาช่วงวันบ่ายๆนะครับใครที่จะเข้าร้านมาวันเสาร์นี้นะครับก็อาจจะขออนุญาตนิดนึงละกันนะครับไม่มีรถทดสอบนะครับเนื่องจากเราจะมีกิจกรรมจัดทริปนะครับเป็นทริป Exclusive สำหรับลูกค้าของโมโตพระราม 5 นะครับที่เราก็ไม่ได้ไปชวนตรงหน้า Public ด้วยนะครับเพราะว่าทริปนี้มาสมาชิกมากันเยอะมากโอเค ทีนี้ลองให้พี่เบียร์ลองขี่เข้า slalom ครับ มือเดียวเลยครับผม มีการตกใจเล็กน้อยนะครับ อะไรลองดูครับ โอเคโอ้ยสบายแล้ว ได้ เนี่ยลองขี่มือเดียวพี่เบียร์ลองใช้ก้นนะครับใช้ก้นในการช่วยเลี้ยว นะครับถ่ายน้ำหนักดีครับ นี่โอ้โหสุดยอดเลยครับ นี่ให้ผู้หญิงขี่ครับเพื่อ อันนี้ให้เห็นนะครับว่าผู้หญิงก็ขี่ได้นะครับรถ scooter นี่ขี่มือเดียวด้วยครับเข้า slalom สุดยอดแม่บ้านเลยครับผม ขี่ส่งลูกไปโรงเรียนอีกมือหนึ่งนี่สามารถ ประคองลูกได้เลยนะครับ โอเค นี่ก็ถือว่าจบหลักสูตรขับขี่เบื้องต้นนะครับ การขับขี่มือเดียว ด้วย LAMBRETTA V200 ก็ให้เห็นนะครับว่ามันเป็นรถที่ขี่ง่ายนะครับ scooter ซึ่งพอขี่แบบนี้แล้ว ข้อดีคือพอเวลาเรายิ่งขี่สองมือเราจะยิ่งมีความมั่นใจนะครับแล้วขี่ได้เร็วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากจะให้ขี่บนพื้นฐานนะครับความปลอดภัยทุกคนเวลาขี่ motorcycle ก็จะรู้ limit ของตัวเองนะครับว่าช่วงไหนที่มัน ขี่อันตรายเกินไปนะครับแทรกช่วงแทรกเร็วๆแซงเร็วๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ถ้าใครที่ขับขี่บนถนนทุกวันนี้ก็จะเห็นนะค่อนข้างอันตรายนะครับ เพื่อนร่วมถนนที่ขี่ motorcycle ด้วยกันก็ค่อนข้างจะเน้นเอาเร็วไว้ก่อนนะครับไม่ทันได้ระวังเรานะครับเพราะฉะนั้นการขับขี่จะเน้นคือใช้สายตานะครับมองระวังรถรอบข้างให้ได้มากที่สุดนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไลฟ์นะครับที่อาจจะรู้สึกแปลกๆนะครับแต่เราก็อยากจะมาแนะนำเรื่องการขับขี่ใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับก็กดแชร์ไว้หน่อยแล้วกันนะครับไปดูต้นคลิปเรามีวิธีการเล่นนะครับเล่นใช้มือเดียว นะครับใช้มือเดียวประคองรถไม่ให้มันล้มนะครับเป็นยังไงไม่รู้ไม่เล่านะครับลองกดย้อนไปดูต้นไลฟ์นี้นะครับกดแชร์ไว้ก่อนนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นหลักสูตรที่เราสอนขับขี่นะครับ เดือนปกติเราจะมีสอนขับขี่ทุกต้นเดือนนะครับวันอาทิตย์ต้นเดือน แต่เนื่องจากว่าช่วงอาทิตย์นี้ติดวันหยุดพิเศษนะครับก็จะมามีอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นช่วงเดือนตุลาคม ครับใครที่สนใจก็อาจจะคอมเมนต์นี้มาได้นะครับเรามีสอนขับขี่ด้วยนะครับ เอาละครับก็นี่ก็เป็นการแนะนำเบื้องต้นนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาลองขี่รถนะครับรถสภาพเดิมๆไหมโช้คมีเซ็ตน้ำมันใหม่หรือยังนะครับก็อันนี้คือรถเดิมๆของรถศูนย์นะครับรถศูนย์เราก็โช้คอัพเดิมทุกอย่างครับโช้คหน้าหรือและโช้คหลังนะครับ โอเคอันนี้คือการขับขี่โดยอันนี้ก็ขอบคุณพี่เบียร์นะครับอันนี้ก็เป็นนางแบบในวันนี้นะครับใครที่มาออกรถกับร้านโมโตพระราม 5ก็ต้องเจอพี่เบียร์ครับอันนี้คือให้เห็นเลยนะครับว่าโช้คอัพอันนี้คือ standard นะครับโช้คเดิมนะครับยางจะเป็นยางตัวแองเจิลเพราะว่าอันนี้เป็นรถ demo ที่มาตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วนะครับ ทุกอย่างคันนี้เดิมๆทั้งคันนะครับไม่ได้ทำการดัดแปลงนะครับ มีรถสภาพเดิมๆไหมครับลงมีคำถาม อะไรเข้ามาอีกไหมครับก็อันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับไลฟ์นี้นะครับอันนี้ก็มาแนะนำกันเบื้องต้นดีกว่าเทคนิคการขับขี่รถ scooter นะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมี trick อะไรที่แบบอยากจะมาแนะนำเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์กันอีกทีหนึ่งนะครับก็ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับร้านโมโตพระราม5เปิดทุกวันนะครับ9โมงเช้าถึง6โมงเย็นถ้าเกิดเข้ามาแล้วเนี่ยครับก็จะเจอพี่เบียร์เนี่ยดูแลให้บริการอย่างดีครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย